นี่ไงล่ะ เรามาถึงแล้ว เป็นที่ที่น่ามาที่สุดในวันฮาโลวีน
มินิ ฉันไม่แน่ใจว่าเราควรเข้าไปไหม
ใครน่ะ
เธอเหรอ
เปล่าฉันนึกว่าเธอ บู บูบู เธอน่ะเป็นใคร เป็นผี ปีศาจ หรือเจ้าแมวดำ เจ้าแมงมุม เจ้า monster วันฮาโลวีนและยาพิษสีเขียวกำลังเดือด บูบู เธอน่ะเป็นใคร
อา
เธอน่ะเป็นใคร บูบู เธอน่ะเป็นใคร สุสานน่ากลัว และเจ้าโครงกระดูกแม่มดและเจ้าแวมไพร์อยู่ในโลงศพเจ้าหมามิเจ้าซอมบี้และเจ้าปีศาจร้าย บูบู เธอน่ะเป็นใคร เลน ดูนั่น เธอน่ะเป็นใคร บูบูบู เธอน่ะเป็นใคร พวกเจ้าผีร้ายจะมาหลอกเธอ